บอกว่าผมเส้นเลือดตีบในสมอง และเป็นเบาหวาน
อืม
ขั้นเข้าเส้นตา
ฮะฮะ
ใกล้ตาแตกเส้น
โอ้โหก็เป็นเยอะมาก
ครับ
นอกจากอาการต่างๆที่เล่ามาตรงนี้แล้วยังมีอะไรอีกบ้างครับ
เท้าครับอยู่ดีหัวแม่โป้งเนี่ยพอง
ครับ
แล้วก็รักษามาหนึ่งปีเต็มไม่เหลืองออก
พองเป็นแผลมีน้ำอ๋อมีแผลน้ำอ่า
เหมือนเหมือนกับรองเท้าเท้าพองครับ
อ่า ครับ
แล้วมันก็ลามไปเรื่อยมันมันจะกินเข้าไปในเนื้อ
ครับ
กินกินเข้าไปกระดูกอะ
ครับ
เข้าหากระดูก
ครับ ต้องคว้าน
ครับแต่ผมไม่ฟาน
ครับ
ผมแสวงหายาที่บอกว่า ทานแล้วดี
สรรพคุณอะไรครับที่ถั่งเช่าทำให้ผู้กองวุฒิเนี่ยสนใจขึ้นมา
หนึ่งด้วยการทานเองและพิสูจน์ทราบความเป็นจริงที่อาจารย์วิโรจน์ไม่ได้กล่าวคำเท็จหรือโกหกให้ประชาชนนั้นหลงเชื่อ
ครับ
แผลเนี่ยฮะมันแห้งเองครับ จากที่ผมรักษามาหนึ่งปีเต็มเนี่ยฮะ
ครับ
ตรงนี้ครับยังมีแผลเป็นอยู่เลยครับ
ครับ
ยังดำอยู่ แล้วเนื้อเนี่ยมันเกิดเซลล์ขึ้นมาเองทุกวันนี้ก็ไม่เป็นอีก
แห้ง ไม่เป็นอีกเลย
ครับตั้งแต่ทานมาหนึ่งเดือนแล้วทุกวันนี้ก็ไม่เป็นอีก
ไม่ทานตีคู่ไปกับยาของที่หมอสั่ง
ใช่ครับ
ตีตีคู่กันไปซึ่งควรทำอย่างนั้นนะครับ